นะครับร้อนนะครับ ฝนไม่ค่อยตกด้วยนะครับผม <laughs> พอพอเห็นน้ำ ขึ้นมาเนี่ยมากันเต็มเลย อย่างสนครับ แล้วก็เต็มเลย อันนี้กระจอกโรงเรียนนะครับผมกระจอกบ้านนะครับ เล่นน้ำแล้วก็เล่นฝุ่นนะครับ ตามบ้านของผมเยอะ
มาเจออีกหม่องนึงครับ กระจาบทองนะเพื่อนๆ ตรงนี้รอยตัวผู้นอนเนี่ยนะครับ ส่วนนโน้นตัวเมียนะครับ แล้วก็ยอดพงเนี่ยโกนหมดเลย โกนหมายความว่าเขาจิกเองนะครับ เนี่ยครับผมเขาจิกเองทั้งนั้นเลย นี่ อันนี้เป็นกระเป็นจาบทองนะครับผม ถ้าเป็นจาบธรรมดาก็จะสร้างรังยาวๆที่สวยที่ผมถ่ายประจำอ่ะนะครับ เนี่ยทั้งนั้นเลย ป่าพงนี้ไม่มีใครตัดนะ เห็นไหม เขาจะไล่จิกหมดเลยนะครับ แล้วก็มีโอ้โหตรงนี้เป็นกระจุกเลย
อ่าส่วนอันนี้นะครับก็อยู่อยู่ไม่ไกลกันนะครับ อยู่ไม่ไกลจากรังที่ผมถ่ายเมื่อกี้ ตรงนั้นเป็นกระจุกเลยนะครับผมแล้วก็ทางนี้อีก ที่หนึ่ง อยู่ห่างกันสักประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตร ไม่ถึงครับผมประมาณสามร้อยเมตรดีกว่านะครับ เยอะครับผมแถวนี้ ส่วนอันนี้จาบที่เราเห็นจาบธรรมดานะครับจาบเหลืองๆเนี่ยนะครับอ่าการทำรังเห็นไหมฮะ มันจะไม่เหมือนกับจาบทองนะครับผมแต่อยู่ปนกัน นะครับ เนี่ยที่ที่เห็นรังเล็กๆข้างล่างนั่นคือจาบทองนะครับ จะอยู่เรี่ยน้ำ เนี่ยนะ คือเต็มไปหมดนะครับทุกรังนั้นมีไข่นะครับผมบางรังก็มีมีลูกอ่อนบ้างนะครับไอ้รังที่มันแห้งๆนะครับผม แต่ถ้ารังแบบเนี้ยไข่นะครับกำลังเขียวกำลังอะไรเงี้ยตอนนี้ช่วงวางไข่ทั้งนั้นเลยพวกกระจาบนะครับผม เห็นแล้วมันสุกตานะครับก็เลยถ่ายนะครับผม เดี๋ยวมีอีกนะครับ ทำอยู่กับต้นต้นอ้อต้นป่าปืออะไรเงี้ยนะครับ มีเยอะแยะครับผมออกมาทั้งนอกนอกเมืองชานเมืองเนี่ยถ้าไม่มีสารเคมีหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันมันอยู่เยอะนะ เพราะพวกนี้กินแมลงด้วยนะครับ เนี่ยครับที่สังเกตก็คือวันนั้นก็มีไข่อยู่สองฟอง รังละสองฟองนะคิดว่าประมาณนั้นนะครับผม ที่ถ่ายถ่ายดูนะหรือมันมันยังไข่ไม่ไม่ครบเนาะ โอ้โหครับผมเปิดน้ำให้เล่น นะครับร้อนนะครับ ฝนไม่ค่อยตกด้วยนะครับผม <laughs> พอพอเห็นน้ำ ขึ้นมาเนี่ยมากันเต็มเลย อย่างสนครับ แล้วก็เต็มเลยอันนี้กระจอกโรงเรียนนะครับผมกระจอกบ้านนะครับ เล่นน้ำแล้วก็เล่นฝุ่นนะครับ ตามบ้านผมเยอะมากเลยตามชายคาบ้านอันนี้ทำ <laughs> ทำรังอยู่ตามชายคาบ้านนะครับ แล้วก็ตามโรงเรียนเนี่ยเยอะจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนะครับผมหว่านข้าวให้กินประจำนะครับแทบทุกวันเลยนะถ้าวันไหนข้าวเยอะๆก็หว่านนะทั้งวันนะครับผมมามากินข้าวกัน ก็น่ารักน่ารักนะครับผม ถึงเราจะเห็นแค่ผ่านตานะครับแต่มันบอกตรงๆเลยมันเวลามันทำอะไรของมันเนี่ยมันมันจะน่ารักนะฮะ
โอ้ยไม่มีน้ำเล่นแล้วเธอเปิดน้ำให้หน่อยดิ เออเปิดแรงเลยแรงเลยแล้วแล้วค่อยๆเดินมานะ โอ้ยไม่มีน้ำเล่นละ
อ่ะสวัสดีเช้าตู่อีกวันหนึ่งนะครับ เช้าเช้าเนี่ยจะเห็นอย่างนี้แหละครับผมประจำเลยทางบ้านคุณลุงก็ด้วยก็เยอะนะครับ <laughs> เยอะมาก แล้วก็บอกเลยคลี่เนี่ยเยอะมากเลยครับผมตามตามมุกหน้าบ้านหรือว่าตามข้างบ้านนะครับ แต่ก็ปล่อยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ อะไรที่มันน่ารักน่ารัก <laughs> เก็บมาฝากนะครับผม สวัสดีครับ